จ้างหลายรอบแล้ว เคยจ้างหลายรอบแล้ว มองคอยศูนย์นี่ เคยจ้างหลายรอบแล้ว เคยจ้างหลายรอบแล้ว จ้าง ไปรอบหนึ่งรอบสองก็จ้างไปฮอดเสี่ยวผู้ข่อยไปร่วมกับผู้เกียรติ แต่ผู้ข่อยมีการมัดจำมีการมัดจำทุกครั้งเวลาจ้าง มัดจำทำสัญญาขนาดมีสัญญาเลยนี่ ขนาดมีสัญญา แสดงไปถึงประมาณ5 ทุ่ม 4 ทุ่มเกือบ5 ทุ่ม5 ทุ่มกว่า อันน้องเบนซ์ที่เป็นตากล้องของพี่รักพี่แรงก็ถ่ายรูปลงกลุ่มมาปึ้ง เอ้า ผู้จัดหายไปใส่ตู้ขายตั๋วไหม ตู้ขายตั๋วไปพี่น้อง นี่เขาอยากเปิดด้วยเบิ้งได้ปะ ตอน5 ทุ่ม ตู้ขายตั๋วปกติตู้ขายตั๋วมันจะมีคนนั่งอยู่ในตู้ ตลกมากอันนี้คือตลกจริงๆ ปกติอีช่องเนี้ยมันจะมีคนนั่งอยู่ในตู้ หายไปเลยเมีย หายไปเลยเมียอะไรนี่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จอมอะไรนี่ ช่างมันเดี๋ยวสนใจ ดู ปกติตู้มันจะเวลาเขามันจะมีคนขายบัตรตัวนี้ใช่ไหมมันจะมีคนขายบัตรในตู้นี้ใช่ไหม5 ทุ่ม หายไปเลยเมีย มีแต่เก้าอี้เมีย คือมีแต่เก้าอี้5 ทุ่มมีแต่เก้าอี้กับรอยกับร่องรอยแบบว่า ถุงมันลูกชิ้นปิ้งไงไม่รู้อะไรอย่างนั้น ฉันตลกมาก ฉันไม่ได้ตกใจแต่ว่าทีมงานฉันตกใจเพราะฉันคือสำหรับผมอะผมไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่า ถ้าเรื่องนั้นทองนี่ผม ยังไงผมก็แฟร์อยู่แล้วผมจ่ายอยู่แล้วถ้า คนจัดงานหนี เมีย หนีไปเลยเมีย ป้าดเธอว่า มึงคือกล้าเฮ้ยกูว่ากูเป็นผู้ใด หรือบ่แม่นกูมึงกับคนจะเฮ็ดบออะไรเงี้ย เขาก็ฮึบฮึบฮึบสุดแล้วแต่ว่าเขาความว่า ข่อยก็ได้ว่า ข่อยบ่อยากกัน กระตัวกระต้าให้ ลูกน้องหรือว่าทีมงานเขาเสียกำลังใจในการทำงาน เล่นปกติไปก่อนกระสร้างมันบ่ใจเขาก็เล่นกูจ่ายเดี๋ยวค่ามือค่าจ่ายฉันจ่ายเอง <coughs> อยากหัวแห้งพี่น้องอยากหัวแห้งอีหลี ข่อยว่าป้าที่โท ร้องของบ่งูจักตัวไหนไปแล้ว งูจักกับพลังตัวเกี่ยวนี่สิไหนไปแล้ว เอาแอร์ขึ้นเย็น ว่าป่าที่โท
มาอันนี้มาด้วยนะคะที่กระเป๋า
ตู้แหมนี่แม่ตู้ขายบัตรแหม หนีไปเลย แล้วฉันก็มีรูปคุณอยู่ด้วย ฉันมีรูปหน้าตาหลักฐานเกี่ยวกับคุณหมดทุกอย่าง คราวหนึ่ง ตำรวจมาสั่งเลิกวันนี้ ตำรวจติดต่อผู้จัดงานกับว่าได้ตำรวจติดต่อประสานงานไปว่าตำรวจก็ว่าไม่เห็นผู้จัดงั้นเลิกตำรวจมา เอ้า แล้วคนมาเบิ่งอยู่หน้างานเด็กว่าขายตัวให้เขาพันกว่าคนเต็มอยู่นั่งเต็มตัวมันขายตัวพี่นะ คนเต็มไปหมด เนี่ย ปกติตู้มันก็มีคนนั่งการขายบัตรนะมันจะมีคนนั่งในตู้แล้วก็จะมีขายบัตร ใช่ไหม เฮ้ย แล้วคนดูคุณหน้าเวทีแต่ทำไงอ่ะตำรวจสั่งเลิก ต้องเล่นต้องเลิกภายใน5 นาที10 นาที ก็เลยว่า อันเอาสิเด้อครับคนทุกตำรวจผมกับบ้านเนี่ยเงินด้วยกัน ผมกับงงกันผู้จัดหายไปใส่ ให้ผมเล่นแค่20 นาทีเดี๋ยวบอเพิ่นกับว่าเอาโอเคเอาเข้าใจ20 นาที ก็ว่า CFL เล่นไปเรื่อยๆนะเพราะว่า FC เขาคือผม คือตามจริงอ่ะผมไม่ได้ขึ้นนะซ้ำข่าวใส่ส่งเขาสั่งเลิกใส่ส่งปุ๊บปั๊บก็ขึ้น ที่ขึ้นไปอันร้องเพลง พอขึ้นไปแล้วรอในสองเพลง คือเดนยูริยอมันบักยูริกับพัดขึ้น น้องลีโอน โอ๊ยผู้ใดเนี่ยพัดขึ้นจะคน เห็นได้ระบาดนี่เฮ้ายูริขึ้นเลยลูก ยูริขึ้นเลย ขึ้นหมดทุกคนให้เขาเห็นหน้าก่อนไม่งั้นเขาจะด่าเราว่าเรามาแสดงแล้ว จ่ายเงินมา100 กว่าบาทไม่ได้ดูแค่นี้หรอ ซึ่งมันไม่ใช่ความผิดของเราแหมเราเป็นผู้รับจ้างเป็นแสดงแหม เรียกมาอยากมาอธิบาย อยากมาอธิบายให้ <coughs> FC ฟัง อยากมาว่าเกิดเหตุการณ์นี้ เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ใครอ่ะ สุธาวันหรอ มันเป็นไรอ่ะ เขาเม้นอะไรกันเขาดราม่าอะไรกันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จอมตอแหล กูเขียนข่าวดราม่า อีตุ๊ดแก่คนแค่ จริงหรอ นี่เหรอหน้าคนเม้นน่ะเป็นหน้าอย่างนี้หรอ นี่หรอ ใช่ไหมนี่ อันนี้กดตามที่เขาเม้นเข้ามานะไม่เราไม่ได้เข้าขายประจานแต่ว่าเรากดตามที่เขาเม้นเข้ามาปั๊บใช่ไหม ผู้ใหญ่บ้านตะวินแลนด์จอมตอเหลกูข่าวเขียนข่าวดราม่าอีตุ๊ดแก่คนแค้ ฉันไม่ฟ้องเธอนะฉันดูแล้วเธอน่าจะไม่มีเงินปัญญาจ่ายฉัน ดูจากที่เธอนั้นน่าจะ โอ้ เสีย เข้าข่าย เธอเป็นคนอะไรนี่ กรุงเทพบอก เธอเข้าขายอะไรไหมนี่เธอเข้าขายหน้าขายตาตัวเองไหมนี่หน้าที่งานก็ดีอยู่นะ หน้าที่การงานก็ดีอยู่ดี <coughs> กระซังมันกระซัง อย่าไปสนใจมันอย่าไปอันนี้มัน อย่าไปอ่านอย่าไปตอบเป็นอะไรมันคือการอันเดียวนี่ <coughs> ก็เลยว่าได้ส่วนบอกเขาว่า <coughs> ว่า ทีมงานเราอะเตรียมพร้อมขึ้นแสดงหมดทุกอย่าง ตามจริงมันต้องเลิกประมาณเกือบตี 3ตี 2กว่าๆเนี่ย แม่จะอ่อนเงือกเลยเขาเนี่ยมันทางไหนเขาเลยเป็นบอบอกเป็น <coughs> คอยบอฟ้องเบื้องนั้นนะบุ้ยปัญญามันใจคอยดอก ขวดน้ำด้วยอะไรก็ได้ไหม <coughs> เขาจะเป็นอะไรคุณไม่มีสิทธิ์จะมาอันนี้เขาอันนี้ขั้นกลางระหว่างนะนี่เฟซมันไม่รู้ใคร สภาพมึงกูรู้ว่าไม่มีปัญญาถ้ากูฟ้องมึง 4-5 แสนตามค่าเสียหายกูนี่มึงไม่มีปัญญาจ่ายกูหรอกแค่นั้นแหละ นั่นแหละสร้างเข้าไปเขาบอกถือโกดถือโสดกดเคียง ก็ ประมาณนี้นะครับคือ5 ทุ่มหายไปเลยแล้วตู้ ผู้จัดการโทรมาตกใจผู้จัดการมันก็เป็นผู้จัดการแบบว่าไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ยแต่ผมเคยเจอ อยู่วงเก่าผมก็ค่อนข้างเคยเจออะไรประสบการณ์เกี่ยวกับผู้จัดแบบ bye bye อะไรเงี้ย นี่คือภาพเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ เหลือเพียงแค่ตู้ เหลือเพียงแค่ตู้ ป้า ดเลยวะ มึงอยากออกข่าวจี ปฏิโท มึงก็สิเก่งแท้ แล้วก็เลี้ยวไว้แค่นี้แหละลองร้อยเก้าอี้กับอะไร แต่ว่าหน้าตาหลักฐานบัตรประชาชน อะไรทุกอย่างอ่ะมีหมดแล้ว มีหมดแล้ว มีหมดเลย ทีเนี้ยก็เลย ตอนแรกไม่ได้บอกยังไม่ได้บอกทีมงานเพราะอยากเขาตกใจว่าผู้จ้างหาย มูลค่าจ้างมันก็200,000 กว่าบาทแล้วมันขึ้นเนี่ยไปเอา ผู้จัดปลอมหรือเปล่าไม่รู้ว่าปลอมไหมแต่ว่าเขาเคยจ้างเราไปแล้วหลายครั้งแล้วก็จ่ายเงินปกตินะ แต่รอบเนี้ยคือปกติแล้วเวลาเราแสดงคอนเสิร์ตเนี่ยผมตั้งกฎนโยบายมาเลยว่า ผมตั้งกฎนโยบายเลยว่า ต้องจ่ายเงินก่อนเล่น เพราะว่าเจอกันมาเยอะเป็นเรื่องปกติ ก่อน3 ทุ่มคุณต้องจ่าย ก่อน4 ทุ่มคุณต้องจ่ายถ้าไม่จ่ายฉันไม่เหยียบเวทีขึ้นนะอันนี้คือกฎของเราเพราะอะไรถ้าเราขึ้นไปปุ๊บนักดนตรีต้องมีค่าใช้จ่ายเราเคาะกลองปึ้งนักดนตรีคิดตังค์แล้วนะ แดนเซอร์เต้นปึ้งแดนเซอร์คิดตังค์แล้วนะ นักร้องร้องหนึ่งเพลงปุ๊บเขาคิดตังค์แล้วนะเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าก่อนขึ้นแสดง ต้องจ่ายเงินเลย แต่อันนี้คือมัดจำมาแล้วประมาณ 3-4 หมื่นอ่ะ30,000 กว่าบาทมัดจำมาแล้ว มีสัญญาร่างมีบัตรประชาชนมีเลขประจำตัว3 หลักมีรูปภาพมันก็ยังกล้า โอ้โหคนวันนี้เฮี้ยนะ เอาตัวคนวันนี้เฮี้ย แล้วแบบ แล้วเฮี้ยไม่เฮี้ยไม่เฮี้ยใครไม่เฮี้ยกับฉันบอกมึงลองดูสิ จริงๆแล้วฉันอาจจะไม่ไปตามเอาเงินเธอเลยแต่ เธอจะต้องรับกรรมในสิ่งที่เธอทำ แค่นั้น น้องยูริกับบ่ได้ขึ้นห้านได้ร้องเพลงเดียวน้องริวกับซ้อมเพลงเถื่อแต่ตำรวจสั่งลงตำรวจติดต่อคนจากงานบ่ได้ โอ้ย กูเงินคัก โบไว้บักโบกับบ่เคยอันผู้จัดการโบข่อยกับว่าบ่เคยพอนี่ก็ตกใจให้ได้รับว่า หยุด หยุด ไม่เป็นไร ประสบการณ์เธอ ต้องเก็บเงินก่อน แต่ปกติเขาทำอย่างนั้นนะแต่ด้วยอาจจะชะล่าใจด้วยว่า เคยจ้างครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองโอ้เขาจ่ายตลอดครั้งที่สามบ่จ่าย
ใช่ก่อนแม่จ่ายตั้งแต่เที่ยงเลยครั้งแรก
งานล่าสุดนี่เนาะเมียโอมาคืออยากโอมาแบบเทียงใจแต่เทียง
ใช่ ใช่
เฮ้ย แบบ ตลกแล้วแบบ ทีมงานพักกันหนาเชียวนาแหละ ตำรวจ อะไรเกิดขึ้นผู้จัดให้ตำรวจมา ตำรวจลงเดี๋ยวนี้อีกเพลงนึงลง มีตำรวจสั่งลง แล้วคนหนาห่านไม่สงสาร FC มาจากกรุงเทพ FC ตัวยงทั้งนั้นเมื่อคืนนี้คือ FC ตัวยงเลย และยิ่งเปิดตัวนักร้องใหม่อีกน้องสกาย จากสกายธรรมดากลายเป็นสกายคิก แล้วแบบป๊าดเมื่อคืนนี่ไฟแสงสีเสียงอลังการ จังใดยังมา มีอะไรก็มาคุยกันซีเกิดอะไรขึ้นมาปรึกษากันได้ ต่อไปนี้นะ ไม่เป็นงานไหนขออนุญาตขอความร่วมมือคือเจ้าภาพ จ่ายตังก่อนครับ ถึงจะแสดงให้ คือหมายว่าคอนเสิร์ตปกติเป็นอย่างนี้นะ ปกติเป็นอย่างนี้แล้วถ้าเกิดงานอนาคตถ้าเราบอกว่าขอรับตังก่อนถึงจะแสดงอันนี้ขอเป็นความร่วมมือแบบนี้เลยเพราะว่าจะเป็นแบบ นี้เลยบ่อยากเพราะว่าซอยพี่แน่นเดี๋ยว4 ทุ่มพี่ออกมาจ่ายเงินเคลียร์เงินนี่บ่ ถ้าบ่มีเงินอย่าจัดซะ ซื้อผู้จัดนั่นถ้าไม่มีเงินอย่าจัด ถ้าจัดแล้วไม่พร้อมที่จะเสี่ยงหรือไม่พร้อมที่จะหมุนหรือไม่มีเงินจะหมุนน่ะคุณต้องทำใจว่าคุณต้องมีเงินจ่ายค่าสังกะสีมันก็บ่จ่ายมันก็หนี เครื่องปั่นไฟตัดไฟปุ๊บ พอเครื่องปั่นไฟรู้ว่าผู้จัดหาย พอเครื่องปั่นไฟรู้ว่า ผู้จัดหาย เครื่องปั่นไฟตัดไฟชับ ดับไปหมดเลยมุกไข่ได้สตาร์ทรถส่องป๊าดมุกไข่ลำบากไปเมื่อวานนี้ มุกไข่อยู่โรงละครคือลำบากปานนี้ FC คือให้การต้อนรับดีอยู่เพิ่นคือดูแลเขาดีอยู่ FC โตเกียวนะ น้องซี่แกมตาเหลี่ยมมามองยูรีกับตาเหลี่ยมมามองสุดศิลปินโตเกียวมิวสิก20กว่าคนสมาชิกเกือบ60คน นั่งอยู่สิล่ะ แบลแบลเอากูได้ค่าตัวบ่นี่กูมาง่ายกูได้ค่าตัวบ่นี่เขาเรียกว่าทุกอย่างปกติหมดเขาเรียกประกาศใช่ไหมว่าวันนี้ทุกอย่างปกติหมดนะบอสจ่ายให้หมดปกติค่าใช้จ่าย200,000ค่าใช้จ่าย200,000ค่าใช้จ่าย200,000ค่าใช้จ่ายสมมติตีเป็นมูลค่ามัน200,000ยังไม่หักลบกลบนี่นั่นนี่ใช่ไหมสมมติตีไปคร่าวๆ กับขอสิเป็นคนกับขอเคลียร์หมดแล้วจ่ายหมดแล้วไม่มีเจ้าภาพอะไรแต่ว่าจ่ายเหมือนเดิม แล้วผมเชื่อว่างานวันนี้ งานเมื่อคืนนี้เกิดขึ้นทำให้ระบบ หมอลำจะต้องแข็งแกร่งมากขึ้นในการจ่ายเงินในการอะไรแบบ อุ้ยอีหลี ต้มคัก ซุ่มเด็กน้อยอันมาลองเพลงกันซุ่มเด็กน้อยโตเกียวมิวสิก อย่างนี้นะ แต่บาปบุญเมื่อคืนนี้ขายบัตรกลุ่มปิด บาปบุญเมื่อคืนเนี่ยขายบัตรกลุ่มปิดได้ 1,500 ใบ เก่าเงินตัวละมาจ่าย เก่าเงินตัวละมาจ่ายชาตัว แล้วบางคนเดินทางมา400 กิโล FC น้องยูริ แลนตูนผู้ดังตามมาจากกันกรุงเทพมหอด สารคามป้าปิปทุม ตัวโลก ยูริได้เราออกเพลงเดียวเกียบบ่ได้ออกซ้ำ ควายนี่ ตอนแรกเขาสั่งเลิกเลยตอนแรกตำรวจบอกว่าเลิกเลิกเลยไม่ได้แล้วขอให้เลิกเที่ยงคืน คอยว่า ขอลองอีกสัก20 นาทีเลยบอกครับ เพราะว่าอันเรื่องเงินบ่ได้ปันไหนบ่ได้โฟกัสเรื่องเงินแต่นี่โฟกัสเรื่องหน้าเวทีเขาบ้านเห็นหน้าอันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่ เขาบ้านเห็นหน้าข่อยอยู่เขาเห็นบ้านเห็นหน้าลี่โอซี่เก็บยังเป็นหน้าจังใดก็บ่รู้ไปเป็นยูริเป็นหน้าใดก็บ่รู้ ได้ออกแล้วนะเมื่อคืนนี้ได้ออกซีแกมได้ออกจูนนี่น้ำปูนเหมือน ออกเบิดทุกคนเลยยกเว้นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ้านได้ออกยูริบ้านได้ออก ลี่โอบ้านได้ออก นอนออกเบิดแล้ว ป๊า ดว่า แล้วบอกว่านี่ล่ะ โบสถ์ เก็บเงินก่อน ขันบ่จ่ายเงินนี่อย่าเคาะกองขึ้นดนตรีอย่าเปิดเครื่องเสียงก็อย่าเปิด ขันได้เปิดแล้วมันก็ไปแล้วเล่นอาลาอาลาไปมันก็ดีแต่จังสีเรานี่ ขันบ่มีเงินคืออยากจัดฮือ คืออยากรวยฮือ บ่มีทุนบ่มีฮ้อนคืออยากเฮ็ดว่ะ จังได เฮ้ยบ่ใจบ่ใจนะคือข่อยนี่จ้างเป็นคนเบิ่งฟรีด้วยข่อย มีถ้าเรามีแล้วถึงทำเราถึงทำคือยังข่อยนี่ไปอุดรก็ให้คนเบิ่งฟรีไปอุบลก็จ้างหมอลำมูลค่าจ้างมูลค่าคนเบิ่งฟรี2-3 แสนพุ่น ค่าตำรวจตำราปกกอกปกข้องไว้ใจเบิดตัว จากว่าให้คนเบิ่งฟรีแต่ว่าถ้าไม่มีเงินอย่าเสนอหน้ามาจัด บอกแค่นั้น แค่จัดถั่ว มู่ข่อยอยู่แล้วเราค่อยมู่ข่อยขายบัตรได้เท่าละเป็นล้านอยู่มู่ข่อยสิมานั่งลำบากให้เจ้าวน ตุ่มตุนข่อยนี่เขาบ่ไหวดีแบบนั้นข่อยสงสารซุ้มตัวเจ้ามิวสิกพวกนั้นดอก หลอกลวงประชาชน ถามว่า ตำรวจจับเราได้สิได้เงินขึ้นบ่นั่นก็บ่อยากเขาบ่อยากขึ้นบ่อยากบอกบันไดอันนี้ก็ได้ ปัญหาแค่อย่างเดียวคือ จ่ายเงินก่อนเล่น นี่ เงินหมอลำนี่เก็บมานี่ <laughs> เจ้าภาพใจมาแต่ละงานเนาะ <laughs> นี่ บ่พ่อซ้ำนี่บ่พ่อซ้ำอันบ่พ่อคานหมอลำซ้ำ แต่ออกงานมาเกือบปีเพิ่งเจองานแรกเพิ่งเจอครั้งแรก เพิ่งเจอ งานแรกที่ไม่จ่ายเงินแล้วก็หายไปเลยและหายหน้าหายตาถ้าใครรู้จัก ขอบคุณบัตร 1,500 ใบนะคะถูกต้องเมื่อคืนนี้รอดตายเพราะบัตร 1,500 ใบ ไม่งั้นน่ะ ใครก็จะได้อิสระเนนะสหปัญจศิลานิยาจามิของเจ้าของจูบออกมา คือ การจ้างหมอลำเนาะการจ้างสมมติคุณจะจ้างหมอลำหมู่เขาจะมีบัตเจ็ตค่าหมอลำ 350,000 ขาดทุนไม่ขาดทุนไม่รู้อยู่ทุนไม่อยู่ทุนไม่รู้แต่คุณต้องจ่ายเขาเพราะเขามาแล้วแม่นบ่ แต่นี่มีทุนอยู่กระเป๋านี่สมมติมีหมอค่าหมอลำ 200,000 ค่าหมอลำ 200,000 แต่กูมีเงิน 70,000 กูอยากจัดเพราะกูคิดว่ากูจะต้อง เยอะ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  ได้กำไรเยอะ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 หรือยังไง หรือหนึ่งไม่ได้ตามเป้าสองอยู่ทุนสาม ผลประโยชน์ขัดกันหรืออย่างไรแบบ อย่างไรมันบอกอะไรหลายอย่างที่เคยได้ยินมา แต่ศิลปินนักแสดงคุณต้องจ่ายเขาเพราะเขามาแบบ และ FC ก็ รอเบิ่งการแสดงแต่อีผู้จัด เป็นคนอยู่สารคามนี่แหละแต่ว่าย้ายไปอยู่ภูเก็ต ไปหากินอยู่ภูเก็ตโปรไฟล์ Facebook ก็มี ไลน์ก็มีสัญญาก็มีบัตรประชาชน ก็มี ถ้าไม่ใจอยากจัดที่หลังอยากจัดบอกบ๊อบบี้มาอยากจัดจ้าบ่มีเงินจ้างเดี๋ยวจะไปลงให้ ขาดทุนหน่อยก็จะขาดเองขอยังรู้สึกสบายใจว่าจะเอาข่อยไปรุ่น แม่นบ่สนะ เต็มมุกข่อยไปแต่ละมองเนี่ยเต็มซุ้มมองเลยพี่น้อง แม่นบ่สั่น มีเมื่อคืนนี้อาจจะไม่เยอะไม่รู้ว่าด้วยเหตุประการใดไม่รู้แต่ว่า ไปซุหม่องมุข่อยคนเต็มตลอด ประกอบไปด้วยรูปภาพแต่ละวันที่เราโพสต์ลงว่างานวันนี้วันนี้วันนี้ ไม่มีเจ้าภาพคนไหน กล้าที่จะไม่จ่ายเงินเพราะ พอเขาจ้างมาเร็วถูกไหม งานฟรีถ้างานฟรีแต่สบายใจถ้างานเก็บบัตรนี่โอ๊ยต้องจ่ายเงินก่อน ต้องจ่ายเงินก่อนเล่น บัตร 1,500 ใบในนั้นมีแม่คนหนึ่งโอ้ยขอบคุณนะเด้อแม่เด้อให้แม่เจ้าลำเจ้ารวยเจ้าเป็นหนึ่งคนนั้นที่ซอยซีพวกข่อยมาขึ้นนี่ว่าต่อไป EP 38มาแล้วเด้อพี่น้องชื่อเรื่องว่าปอบแลน คือผมขายตั๋วเมื่อคืนน่ะผมขายรอบเมื่อคืนเนี่ย ที่ผมพูดก่อนจะไปออกงานว่าผู้ใดซื้อบัตรเมื่อแรงเด้อ สิได้เบิ่งงานเมื่อแรงเด้อวันที่นี่นี่นี่ยูฟ่าปีปทุม คันซื้อว่าปีปทุมเมื่อคืนนี้แล้ววันที่11บ่ต้องซื้ออีกเพราะว่ากลุ่มปิดวันจริงอ่ะมันวันที่11ก็บอกอยู่ ว่านี่ถ้าใครซื้อเขาจะรู้ เนี่ย ซื้อตั๋ว EP 38ดูได้2วันคือดูได้เมื่อวานนี้กับวันที่11ในโรงละคร คือวันจริงอ่ะ วันจริงที่ผมขายบัตรอ่ะ มันเป็นวันที่11แต่เมื่อคืนผมแถมให้คนเข้ากลุ่มก่อนก็ได้ดูก่อน คนในเขากลุ่มก่อนก็ได้ดูก่อนแต่ว่า นั่นแหละ พันอะไรใบนั่นแหละก็เอามา จ่ายศิลปินเมื่อคืนนี้จ่ายแดนเซอร์20กว่าคนดนตรี10กว่าคน เวทีเครื่องเสียง อิหยังล่ะ
ไฟ
ไฟจอ LED ข้าวน้ำซ้ำปลาน้ำมันน้ำมันรถตู้ เหยียบบ่เหลือก็เหลืออยู่แต่ว่า500-600นี่ล่ะประมาณนี้ อย่าเปลี่ยน ฟังซุมมันป่วนคอมเมนต์เด้อพี่น้อง คนดู 9,600 ท่านกดนิ้วโป้ยข่อยเนี่ย ไอ้มันขึ้นไปไอ้มันโชว์ไปเนี่ย ใครคนดู 9,600 ท่านขอนิ้วโป้คนละหนึ่งคนได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมจะปักหมุดให้ ไม่ครับอายขายขีนาเทนอสันผมมีเงินมาจ้างเพื่อนอย่างนอสุดๆด้วยบิ๊กเอ้ย แม่ซื้อแล้วล่ะ38แล้วสั่นขอบคุณครับแม่ ข่อยก็ยังมาอยู่บ่มีเงินมาจ้างให้อย่างน้อ หมอลำเจอกันหลายอยู่แต่ว่าข่อยบ่เคยเจอข่อยเจอเท่าแรก ปกติข่อยก็เก็บเงินก่อนเล่นอยู่แล้วนะพี่น้อง อันนี้หนีไปเลยแหม่ หายไปเลยละหายหน้าหายตานะแม่ โอ้ยเนาะเพลงมันก็มาแต่ความจริงอีดี ภาพประกอบ ภาพประกอบภาพประกอบ ภาพประกอบนี่ ภาพประกอบมีแต่ตู้ไม่มีคนนี่ อยู่หัวคักซะ ตลกเมีย รู้ถึงไหนอายถึงนั่น อายถึงลูกถึงหลาน มีผัวอยากอายผัว มีพ่ออยากอายพ่อ มีแม่ แล้วเป็นผู้หญิงสองคนนะ ให้เห็นภาพอันนี้ เป็นผู้หญิงสองคนมีลูกชาย ผู้หญิงสองคนมีลูกชาย คนหนึ่งจะเป็นคนอวบๆ อ้วนๆ อวบๆ หน่อย หุ่นกลมๆ ไม่สูงมาก อีกคนหนึ่งจะเป็นหุ่นเรียวๆ มาสองคน คนจ้าง ถ้าคุณรู้จักคุณจะรู้เลยว่าใคร อันนี้ให้ไปขยายชื่อกันเอง อ้วนหนึ่งคน เมื่อวานนี้ใส่ชุดเหลี่ยมๆ ดอก เป็นเพชรๆ ดอก เป็นอันคริสตัลแบบเพชรๆ เลยดอก อีกผู้หนึ่งก็เป็นสูงๆ อันเป็นบ่สูง เป็นเฮี้ยงกันประมาณนี้ นี่ อีกผู้หนึ่งอันหุ่นคือ หุ่นประมาณ อารมณ์ประมาณหุ่นคือจังเจมิงนิดนึง หุ่นประมาณนั้น ไซส์ประมาณเจมิง อีกคนหนึ่งมันหุ่นสูงๆ แล้วเขาจะมีลูกชายด้วย <sighs> ภาพประกอบ ภาพประกอบ อันนี้ถ่ายจากหลังตู้ไปนี่ เห็นแต่เก้าอี้ ห้องขายตู้ไม่มีคน หายไปตอน 5 ทุ่มกว่าๆ ฮะ ฮะ เดี๋ยวแต่ฮะ เห็นไหม 5 ทุ่ม 6 ทุ่มกว่าๆ เนี่ย มั้งเนี่ย จังได้แม่งสั่น ขอบคุณพี่น้อง เมื่อคืนนี่บัตร 1,500 ใบ อยู่ในนี่ ซื้อคำว่านี่ ข้อยก็เลยได้เอาเงินตรงนี้แหละ โจกหม่องนี่ล่ะ ไปจ่ายเมื่อคืนนี่ เป็นยังบุญยังคุณ เพราะว่าพี่น้องเพิ่นสิประสงค์เบิ่งวันที่ 10 ประสงค์ดูวันที่ 11 คือ 11 ธันวา EP 38 มีตอนที่ชื่อว่า ปอบแลนด์ ละครเวทีของเรา ผมขอประกาศตรงนี้เลยว่า วันที่ 11 ธันวา มีกลุ่มปิดโตเกียวไลฟ์สตรีมมิ่ง EP 38 ตอนปอบแลนด์ ปอบแลนด์แปลว่าอะไร ปอบแลนด์มีสองคำความหมาย ปอบแลนด์ แลนด์ ดอเด็กแรกคือ ดอเด็กการันต์คือ ปอบแลนด์คือเป็นเมืองของปอบ เมืองผีปอบ สอง ปอบแลนด์ แลนด์แบบไม่มีดอเด็ก ไม่มีการันต์ อันนั้นคือปอบวิ่ง เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้จะกลายเป็นปอบ เมืองของปอบที่มีปอบวิ่งเต็มไปหมด เมืองของปอบที่มีปอบวิ่งเต็มไปหมด หนึ่ง ความตลก สอง ความเศร้า สาม ความรัก สี่ ความน่ากลัว อารมณ์เหมือนเราดูหอ